นานมาแล้ว บ้านกระทู้นี้เป็นแค่หมู่บ้านเงียบๆที่คนมาทำเหมืองแร่ดีบุกเยอะมาก คนจีนจากเมืองไกลเข้ามาหากิน พร้อมเอาวัฒนธรรมและความเชื่อดีๆมาด้วย วันหนึ่ง มีงิ้วเปะยี่หีเป็นงิ้วเร่จากจีน มาแสดงงิ้วให้คนทำเหมืองและผู้คนในชุมชนดู แต่ไม่นาน คนจีนกับคณะงิ้วล้มป่วยกันทั่วทั้งหมู่บ้าน หาสาเหตุไม่ได้ หัวหน้าคณะนึกขึ้นได้ว่า ใกล้ถึงพิธีเจียฉาย หรือที่เรียกว่าพิธีกินผักที่เขาเคยปฏิบัติมาทุกปี เพื่อบูชาเทพเจ้าคุ้มครอง แต่ปีนี้จะกลับไปที่จีนก็ไม่ทันแล้ว จึงจัดพิธีง่ายๆในโรงงิ้ว หลังจบงานโรคภัยก็ค่อยๆหายไป ตั้งแต่นั้นมาทุกคนก็ศรัทธาในพิธีนี้อย่างแรงกล้า ก่อนคณะงิ้วจะกลับบ้านในปีเจียชิ่งที่ 25 เขาได้มอบกิมซินหรือองค์พระศักดิ์สิทธิ์อย่างพระเตียนหูงวนโสย และพระสามไท่จื้อให้ชาวบ้านไว้บูชา แต่ก็ยังมีผู้รู้ชาวจีนท่านหนึ่งบอกว่า พิธียังไม่ครบถ้วนตามแบบฉบับดั้งเดิมจากมณฑลกังไส นายชัวทาน คนจีนจากกังไส จึงอาสาไปอัญเชิญเหี่ยวโห้ย หรือธูปศักดิ์สิทธิ์และผงธูปกลับมา โดยมีนายตันม้าเล็ก ซึ่งเป็นผู้นำชุมชนณขณะนั้น สนับสนุนค่าใช้จ่ายร่วมกับชาวกระทู้ให้แก่นายชัวทาน ผ่านไปหลายปี จนกระทั่งปีเต้ากวงที่ 5 วัน7ค่ำตามปฏิทินจีน ธูปศักดิ์สิทธิ์เดินทางมาถึงหัวท่าบางเหนียวในเช้าวัน8ค่ำ ชาวบ้านจึงจัดขบวนแห่ไปต้อนรับกันอย่างยิ่งใหญ่ และตั้งแต่นั้นมา ถือว่าชาวกระทู้ก็ประกอบพิธีกินผักครบถ้วนตามแบบฉบับทุกปีเป็นเวลากว่า 200 ปีแล้ว ส่วนศาลเจ้ากระทู้หรือที่เราเรียกกันว่าช่ายตึงนั้น เป็นศูนย์รวมใจของชาวกระทู้และชาวภูเก็ตมานานกว่า 200 ปี องค์พระเตียนหูงวนโสย หรือที่ชาวบ้านเรียกพระเล่าเอีย เป็นพระประธานองค์ใหญ่ที่สุดในศาลเจ้าแห่งนี้ ตอนแรกศาลเจ้าหลังคาจากเล็กๆ เกิดขึ้นในปี 2363 จากการได้รับกิมซินจากคณะงิ้ว แต่พอเริ่มมีคนศรัทธาเพิ่มขึ้นมากมาย พื้นที่เดิมก็เริ่มแคบ นายฉัวฮับก็ใจดีบริจาคที่ดินใหม่ให้ เพื่อขยาย